สวัสดีครับคุณผู้ชมช่วงนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับ เป็น อี พี ที่หกแล้วนะฮะออกเรือกับไต๋ติ่งอีกแล้ว ก็ช่วงนี้เขาบอกว่าหมึกหายากมาก ผมละออกล่าสองคืนแล้วไม่ได้ เดี๋ยวคืนนี้เราต้องหาเหยื่อก่อน ต้องหาเหยื่อให้ได้ จะออกทริปเป็นทริปหนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เหยื่อไหม แล้วเรามาดูกันว่าเราจะได้ปลาอะไรนะครับ ไปติดตามชมครับ อันนี้เราก็อาบน้ำอาบท่ากันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวทาแป้งหล่อๆไปให้หมึกดูหน่อย เอาหน้าขาวๆน้องหมึกไม่ชอบนะฮะ หน้าขาวเดี๋ยวเราเดินเดินขึ้นไปดูข้างบนกันว่าเขาทำอะไรกันอยู่ ไป ฮึบฮึบ ฮึบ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  ฮึบ กำลังประกอบกันอยู่ ใช่ไหม
ไขประกอบ
นี่เขากำลังจะไปหลักแก๊สหรือเปล่าเนี่ย ขนของมาผมนึกว่าจะไปหลักแก๊สตกใจหมดเลย <coughs> ไหนวะ
ดูครับตายครับดูนะครับ
ตาย โอ้ยโอ้ยไปไหนไปไหนไปไหนโอ้ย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  sniper
แช่เย็นไว้
sniper มือของครับ
เรามาพูดหน่อยครับเป็นไงครับวันนี้ได้กี่ตัวแล้ว
นี่ครับ sniper มือของครับในตำนานเดี๋ยวเรามาดูนี่ ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับไม่มีเวลาถ่ายจริงคือว่าอุ้ยอุ้ย คือว่าเวลา ตอนนี้ก็ไม่มีเวลาเลย นี่
ดูครับกี่ตัว
ไม่มีเวลาไม่มีเวลาไม่มีเวลาถ่ายนะฮะ
นุ่มๆเลยครับ
หวานหวานกรุบกรุบครับหมึกหอม
เรื่อยๆพอยัง
sniper ครับโอเค ยอด โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราได้เราได้เหยื่อมาแล้วนะฮะ
ครับผมสวัสดีครับ
ได้เหยื่อมาแล้ว นี่ในวันนี้จะแต่ติ้งก่อน
ไหนดิ่งดิ่งยาวครับ
แต่ติ้งยาวดูเหยื่อดูเหยื่อหน่อย
วันนี้เรา ได้เหยื่อแล้วครับ
ดูเหยื่อแล้วหน่อย
เราก็
ถ่ายดิ
เราก็จะเดินทาง
ข้างล่างก้มลงไป ก้มลงไป เออ นี่ครับดูเหยื่อเราครับ แน่นๆครับ เหยื่อแน่นๆครับแน่นๆครับ โอ้โห
ได้เหยื่อแล้ว
ได้เหยื่อแล้ว
รอเวลาอย่างเดียว
รอเวลา เดินนี่ประมาณเจ็ดโลน่าจะได้ครับ แล้วก็ในนี้อีก เปิดนี้รู้เรื่องเลย เรากำลังจะเข้าหมายกันแล้ว ชูมือหน่อยยกนิ้วหน่อย ไปครับ นี่ครับหมึกที่มันตายตายแล้วก็ระหว่างเดินทางแล้วก็เอาออกไปนะ
ตาย
เอาออกไปนะนี่ครับหมึกที่มันตายแล้วต้องเอาออกนะเพราะไม่งั้นมันจะเน่าแล้วน้ำมันก็จะเสีย พอมันเน่ามันก็จะพาพวกนี้เน่าไปด้วยหมดพากันตายนะ แล้วตอนนี้มันเยอะเยอะมากเลย เยอะแยะปลาจิงแกะปลาจิงโกะอ่ะ ถือว่าเยอะมากเลยครับ เยอะจนแน่นนะแน่นจนจนมันต้องมันตายครับ ให้ลูกน้องเกี่ยวออกมา
เฮ้ย
สายแดง เอาทรายทิ้งไหม นี่ครับฝูงหมึกตาย ตายเยอะมากครับ เหลือตัวใหญ่ๆ ระหว่างเดินทางเข้าหมายนะก็ เตรียม อุปกรณ์เตรียมอะไรกัน แล้วก็เคลียร์ห้อง มันเยอะจัดนะมันแน่นจัด
เฮ้ยมันออกกันเนี่ยมันออกยาวเลยเนี่ย อ๋อล้างแม่ง เย็ดมาก พอตาย
มา ครับ
ตาย
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันอยู่ตัวกัน
เดินวิ่ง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 
โอ้ยดูคันนี้
เดินกันเดินกัน
กูบ้าง กูบ้างเองเฮ้ยไม่ให้กูบ้างเลยอ่ะ
ปล่อยไปพี่หมดยัง หมดยัง
ไม่หมดหรอกกู
ให้แม่งเหนื่อยเอาให้แม่งอุ้ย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 ดูออกออกครับออกออกออก
ให้กูมั่งเลยเหรอ
อือหือไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เอาเก็บขัดนะเก็บขัดนะ
น่าน่าจะได้ ได้ได้ได้
ยอมยัง
ไม่ยอม
ยอมไหม
ไม่ยอม
ไม่ยอมอ่ะ โดนมึงโดนแล้ว
เจอมือลั่นเลยครับ
แต่นิกมือลั่นครับ แต่นิกชิงสั้น
เจอใส่ในชิ้นสั้นดิ โอเคครับ
เรียบร้อยตายตายยัง
ตายแล้ว
มาตาย
ตายแล้วเหรอ โอเคช้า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  โอเคช้าช้า slow slow เลยมันตายอยู่แล้วยังไงก็ตายอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ยไปดึงแรงอย่าไปล้างมันเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว คันอื่นว่ากันดูคันนี้ก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยมันเหินจังวะ
ฮะ
ชนมาวะ
ช่อนวะ ช่อนออกเหรอ
มึงจะถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไป
อันเลยเจ๊ ตายแล้วปลาตายแล้ว ตายแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
ดูท่าดูท่าด้วยดูท่าเออดูปลายคันดูท่า
อ่าดูท่าดูท่าด้วย หนักครับพี่นิก
ตึงเลยแหละเนี่ย ระวังมันจะออกอีกเนาะ ไม่มาเลยไปล้างเลย
ขึ้นยัง
ปักไม้งัดแล้ว
หมดแล้วเดี๋ยวงัด
เฮ้ยหลังเรือว่าไงอ่ะท้ายเรือท้ายเรือว่าไงอ่ะ เงียบ
ส่งไปนานเนี่ยส่งกว่าจะ
เงียบเงียบเลย
ส่งสามสี่รอบเลยส่งส่งส่ง แล้วก็จะส่งอีก เอาผมงัดปุ๊บ ไอออก
ว่าไงไตนิก
สวยครับสวยสวย
ไตนิกว่าไงครับ
ไซส์นี้ได้ครับเจ็ดครับไซส์หกไซส์เจ็ดแน่นอนครับ ดูได้เลยถ้าไม่ใช่ตีรูปหน้าโจ
เอาไม่เอา
ได้อยู่ได้อยู่ไซส์ได้อยู่หกเจ็ดได้อยู่ครับ
ดูคันดูคันครับดูคัน
นี่
ตายแล้วปลาตายแล้ว เดี๋ยวแม่งออกตอนท้ายทำไงวะเนี่ยเฮ้ยขึ้นน้ำยังวะ
ล็อกสองแล้ว
เต็มสปูนยัง ใกล้ยัง
ชอบกิน เยอะ จะปล่อยออกหมดเลยว่า ก็เป็นแล้วปูนมีเยอะแน่อย่างน้อยนอนสองร้อยฝ่า
คนอัดไหวไหมครับคนอัดไหวไหม
ก็นาดไหวก็นาดไหว
แล้วไงมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วลอยเฮ้ยอะไรวะเก๋าเหรอ เฮ้ยไม่ใช่พี่นิก ไอ้หลามเหรอวะ
ตายมาเลยเหรอวะ
เฮ้ย เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยตัวอะไรวะ
เฮ้ยทำไมเป็นงั้นอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ทำไมเป็นงั้นอ่ะ
ไม่รู้ช้อนช้อนนี่อะไรวะ
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย โฉมวะเอ้ยแชกำ แชกำแชกำแชกำ
ใช่ครับ
ได้เรื่องอยู่
ไม่เร็ว
ไอ้เหี้ยตายจริง <laughs> ตายจริง
ตายจริง
ตายเลยครับ
แล้วปลาตาย
ตาย ตายแต่ตายเลยอ่ะไม่ใช่ตายธรรมดาตายเลยอ่ะ ดูดูไซส์นี้ครับ แชกำ อ๋อ เรียบร้อย
เอาเบ็ดอยู่ในปากเบ็ดอยู่ในปาก ไม่โกงไม่โกง อุ้ยอยู่ในปาก
ดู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  นายกยก ตัดคลิปเลยนะ
ได้มองเขาด้วยมองเขาด้วยอย่ามองตัวอื่นมองเขา
มอง
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไปเจ๊รอแป๊บนึง
อย่างนี้ด้วยเหรอ
อันนี้ด้วยเหรอ
เปล่า
สากสากสาก โอ้ยยัดแม่ฟันแม่งคมด้วย สากนะครับสากมันสาก สากมันสากสากใหญ่นะครับสากใหญ่
โอ้ย เกี่ยวว่าวไอ้เหี้ยเอ้ยไหนวะ ไอ้เหี้ย
ตายแล้วไอ้
เอ้ย เหี้ยแม่งลงไปไปนู่น
ตัดเอาเองนะ ตัดเอาเองนะคลิปอะตัดเอาเองนะ
เอ้ย เหี้ยเกี่ยวว่าวไอ้เอ้ย
เฮ้ยไอสัตว์เฮ้ยเฮ้ยอยู่พื้นไม่ได้อยู่พื้นไม่ได้เหมือนกันเนี่ย
ครับโดนโดนโดนใช่ปลาหรือเปล่าไม่รู้ทื่อๆหลุดไปแล้วมั้งเนี่ย อัดไปหนักไหม
หนักแล้วอ่ะ
หนักแล้วใช่ไหม โอเคลองปั่นขึ้นมาก่อนลองปั่นขึ้นมาก่อน น่าจะกินแล้วก็น่าจะตายแล้วล่ะ <laughs> เอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อน เออ เออใช่ใช่ใช่ ปลาปลาปลาเห็นเห็นปลาไหมน่ะ เห็นปลาไหม
แล้วค่ะ
โอเค นู่นนู่นปลาอยู่นู่น มองมันไกลมาก ยับ บอกแล้วยับคันไหนก็ได้เจ๊ใจเย็นใจเย็น เจ๊กอขึ้นมากอขึ้นมา ตายอยู่แล้ว เฮ้ยไอช่อนไอ้เหี้ยเอ้ย ไอโจเก็บเบ็ดเร็ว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 ไอช่อนเร็วโจเร็ว ไอ้หมด ไอโจเจ้าของมาเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวกลัวมันออกก็ดิไอถือถือถือถ่าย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  เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ
เดี๋ยวไอ้ดึงมาก่อนเลยดึงมาก่อนเลยดึงสายนี้มาก่อนเลยพี่
ได้เอาถอนละ ไม่ว่า เอาไว้ก่อนไว้ ไอ้โจ้ไทย เสร็จแล้วครับ
น้องช่อน
ช่อนครับ
ดูดูดูมัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โจ้ลุก
ปล่อยไปปล่อยไปมันวิ่งปล่อยมันวิ่งไป
ช่อนช่อนช่อนเอานี่ใหม่เอานี่มาใหม่เอานี่มาใหม่
ฮะ
เอานี่มาใหม่สำเร็จแล้วเว้ยพี่
อยู่หลังอยู่หลัง
นี่มาใหม่เอาใหม่
เอาพี่ดิง พี่นิกพี่นิก อยู่ตัวมันแหละ
ตัวมันนะขอ เป็นสามไม่ต้องกลัวเป็นสามรู้ใจ อะไรไปเรื่อย โอเค เล่นเว้ย
สวย
เล่นเว้ย
โยน
โอเคขอบคุณมากครับเจ๊
ขอดูคันหน่อยครับขอดูคันหน่อย
น่ารักที่สุด นี่วะนี่วะ เราตีมัน
เออ
พี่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 ขอขอพี่ขอเจาะ
เออเดี๋ยวได้
เอ็ม ได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้เดี๋ยวตีหัวก่อนเดี๋ยว ดิ้นอยู่
สุดจริงว่ะ นี่นี่ดูดูคนอัดดูคนอัดยกมือหน่อย
เออ ทำไมมัน
มา
เออย้ำ
อุ้ยเชี่ยแม่งแต่ข้างเรา
ย้ำหน่อยย้ำย้ำ สวย
เดี๋ยวตกทะเล
ห้าตัวแล้ววันนี้ห้าตัวแล้ว
โดนหน้าเรือหลังเรือเลยครับโดนหน้าเรือหลังเรือเลย
นาเรือก็โดนครับ เอาแล้วเอาแล้ว
ติดเบรกหน่อยครับติดเบรกหน่อย
อืม
อีกแล้วเหรออีกแล้วครับเจ๊อีกแล้วเจ้าเก่าครับทั้งคืนเจ๊บอกได้ทั้งคืน
เจ๊อีกแล้ว เจ้าเก่าเจ้าเดิมขายดีจริงๆวันนี้หมานหมานหมาน
นอนออกมา
โยอ่ะเออ แต่ติ่งตื่นแล้วแต่ติ่ง
เอาตัวอะไรขึ้นมา แต่ว่าถ้ากินรอบหน้าเจ๊เจ๊ทำเองเลยนะ เราจับขึ้นมาปุ๊บย้ำสามทีคือย้ำไปก่อนเลย แล้วก็คอยปรับเบรก
เฮ้ยมันจะออกมันจะออก
เร็วปุ๊บแล้วก็ปรับเบรก
อุ้ยเบรกแข็งนะเนี่ย
นี่แหละเบรกแข็งเลยโอเคโอเคโอเคปล่อยไว้โอ้เป็นนี่สุดยอดสุดยอด
อุ้ย ดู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 ท่าด้วย
เป็นนะครับเป็นนะครับ อย่านะครับเป็นไง
อย่ายอมแล้ว ไป
โอเค
ข้างหน้าก็อัดอยู่นะครับ อุ้ยอุ้ยออกเยอะออกเยอะอุ้ยออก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 
ช่อนช่อนขึ้นน้ำอะ แม่แม่ช่อนก็เทปลาขึ้นน้ำทุกตัวเลยนะเพราะมันตายทุกตัวเลย
อุ้ยอุ้ยดูออกดูดูคันดูคันหืม
ครับตัวนี้กดกดน่าจะเป็น
ไม่ไหวบอกไหวเลยอย่างเงี้ย
ยกขายกขาได้ครับ ถ้ามันเข้าใต้เรือกดคันไว้กดปลายคัน
เอ้ยฉันวิ่งออกนอกเว้ยพี่นิก
เออเออ ไอช่อนไอช่อนนะไอช่อนกดปลายคันไว้ ถ้ามันเข้าใต้นะ กดปลายคันที่จมน้ำ เพราะว่า
วิชาการเกี่ยวหมึกผมสุดยอด
โดยไอโจ้ออกห่าง
มันวิ่งออกนอกอ่ะ คันพี่นิกแดกอีกทำไงอ่ะ
กินดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยรีบหมดก่อน จะรีบกินเลยกันนะ โฉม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 
รับขึ้นนะ อะไรมาดูกัน อุ้ยเหี้ยแม่งใหญ่ อุ้ย ทัน กำนะพี่กำ โอ้ยช่อนไอ้ช่อนไอ้ช่อน ข้างหน้าไอ้ช่อน เอาไงดีวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ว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 โอ้ยช่อนออกแล้ว
มาแล้ว
ไอ้ช่อนไอ้ช่อนไอ้ช่อน
เฮ้ยชนออกมาชนออกมาแล้ว
ไอ้ช่อน
ไอ้ตีแย่งซีน เร็วเร็วเร็วไปดูเร็ว
โอ้ยตายตายตาย ตายแล้ว
ภาพสวยมากเลย
ช่อนออกครับไอ้ช่อนออก
ใหญ่กว่ารอบที่แล้วเหรอคะ
ข้างด้วย
เฮ้ย
เชี่ยอะไรเนี่ย
วิ่งขึ้นมาได้ไงเนี่ย
ไม่น่ารอด
ถ่ายดีๆ
โอ้โห แค่นี้เอง
แน่ยิ้มแฉ่งเลยติ่งยิ้มแฉ่งรู้จักแต่ติ่งยิ้มแฉ่ง
อ๋อมีแต่ว่าจะรู้อะไร
น้องตะกัว
เออ
นี่นะเห็นขัดอยู่ข้างหลัง
ดูข้างหลังครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เรียบร้อยหนึ่งครับ
เออ
เรียบร้อย
ได้สวยครับ
นอนไม่ได้แล้วแหละคืนเนี้ย
เอาพี่เล็กไหลก่อน อย่าอย่าวางอย่าลอยกล้องแบบว่าให้ให้ผู้ชมได้เห็นนะ
นี่ก็ไม่
ถ่ายไหม ไปนะ เราจะมา
เออ
ฮึมฮึมฮึมอ่ะ ตัวอะไรเอ่ย โอ้โหจบเลยนะ
แต่แดง
แต่แดงจบเลยนะ
แต่แดงออกอะ
อือออกแฮสขนาดนี้
มันไม่ดีนะ มันไม่ได้นิ่งตลอดนะ
ดูกันปลาอะไร
แรงนะ โอ้โหเวลาลมแรงมองหัวเรือหายคนไปไหนหมดเนี่ย ไม่มีคนเร็วหัวเรือคนหายหมดเลย
คันเขาแข็งเลยนะ แต่ไม่กระดิกกับคัน กดไหมกดไหมออกไหม กดถ้าถ้ากดล่าง อุ้ย
หัวแตกแล้ว
จุ่มคันลงพื้นโอ้ยเข้าหัว จุ่มปลายคันนะ
อันนี้เลยเลย
คันกันคันกัน
พันละ
ทันปะ
คันกันคันกันคันกัน
พันแล้วไม่พัน
เนี่ยหืม
ไม่พันไม่พัน
หลุดแล้วเลย คันหลังอ่ะคันหลังโดนไหมครับ หัวมันดึกๆอยู่น่ะ เห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะคันหลังกินแล้วครับ
ย้ายมาแล้ว
คันกลางคันกลางนั่นแหละ รอรอรอใจเย็น นะครับเปียกหนึ่งตัวครับ
เฮ้ยมึงยังอยู่ไหม
สุดจริง เอา นี่ครับ ปลาปลา แล้วปลาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนอนนอนอย่างเดียวเมื่อยจอเอาสวิงมา ดูว่าปลาอะไร ได้กินต้มยำละ
เดี๋ยวกลัวปะเนี่ย
ไม่ต้องเด็ดครับ ทิ้งสองวาย
โดยบางเจ๊
โจพัน
บางกล้องบางกล้อง เฮ้ย
นี่อ่ะขาวโพลนมาเลยตัวอะไรวะ โอเค สวยงามครับเอาไม่ใช่ไอ้จี้ มึงมาทำไมเนี่ย ฮะ ไอ้จี้ยักษ์ เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับความมันนะครับบอกแล้วว่ามากับไตติ่งไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ ถ้า ใครอยาก ใครไม่อยากพลาดความสนุกนะครับฝากกดติดตามกดติดตามและ ติดตามในในในเพจคนล่าปลาด้วยนะฮะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ